สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พาเที่ยวพาทำจะพามาเที่ยวน้ำตกตาดโตนนะครับ ซึ่งน้ำตกตาดโตนนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติตาดโตน จังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถนะครับ นะครับ ก็ณที่จอดรถนี้นะครับ ก็มีไว้บริการให้นักท่องเที่ยวได้จอดรถได้หลายคันนะครับ แล้วก็มีบริการร้านอาหารนะครับ ก็มี ร้านอาหารไว้จำหน่ายให้นักท่องเที่ยวนะครับ ซื้อไปทานที่บริเวณน้ำตกได้นะครับ ก็ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่ขายเครื่องดื่มเย็นๆไว้รองรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนอาหารกันก่อนนะครับ เพราะว่าถ้า ใครจะไม่ได้เตรียมอาหารมานะครับ ก็สามารถมาซื้อได้นะจุดตรงนี้นะครับ ที่บริเวณน้ำตกเนี่ยก็จะไม่มีอาหารขายนะครับ ก็จะเป็นของร้านสวัสดิการ ซึ่งจะเป็นพวกเครื่องดื่มและขนมขบเคี้ยวเท่านั้นนะครับ นะครับ ณ จุดนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ก็จะมี ของจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มและของขบเคี้ยวต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกอาหารเป็นส้มตำนะครับ เป็นอาหารยอดฮิต นะครับ ก็มีส้มตำปลาเผานะครับ และของทอดต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะมารับประทานที่ร้านแล้วก็หรือว่าจะซื้อไปทานที่น้ำน้ำตกได้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีอยู่หลายร้านเลยนะครับ ก็จะเป็นแนวยาวไปเลยนะฮะเนี่ยฮะก็ก็จะยาวไปอย่างนี้เลยนะฮะก็จะเอ่อเราสามารถจะเลือกอ่าใช้บริการร้านอาหารได้อ่านะครับ ยาวไปถึงจุดนู้นเลยนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ อของอุทยานแห่งชาติ ตาดโตนนะครับ ตาดโตนกาแฟสดนะครับ จะเป็นอยู่ด้านในนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาลองชิมกาแฟสดที่นี่ได้นะครับ ถัดจากร้านกาแฟนะครับ ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพาสปอร์ตนะครับ มาปั๊ม ตาอุทยานตรงนี้นะครับ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ นะครับเราก็ ประทับตาเรียบร้อยนะครับเป็นอีกหนึ่งอุทยานที่เราได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ นะครับผมก็ได้มาปั๊มนะครับตาอุทยานกับพาสปอร์ตเล่มนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในของเอ่อน้ำตกนะครับก็เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศภายในน้ำตกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งจะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับณจุดตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับแล้วก็จะมีป้ายบอกทางนะครับว่าไประยะทางเท่าไหร่นะครับสำหรับถ้าเราจะเดินตรงไปนะครับที่น้ำตกเลอตาโตนนะครับจะเป็นทางลาดชันเดินประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับก็จะถึง น้ำตกตาโตนนะครับ ตรงจุดบริเวณทางเข้านะครับก็จะมีร้าน ถ่ายรูปนะครับ เอาไว้ รอนักท่องเที่ยวนะครับ มารับภาพที่ ประทับใจเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ นี่ก็จะเป็นป้ายน้ำตกนะครับ นะครับสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นเส้นทางที่จะเดินตรงไปที่น้ำตกเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมน่ะจะเดินไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้วก็สามารถที่จะเดินไปทางน้ำตกได้เช่นกันนะครับแต่อาจจะมีระยะทางที่ไกลกว่านี้นะครับซึ่งถ้าเดิน เส้นทางตรงนี้นะครับเส้นทางนี้ที่เห็น เบื้องหน้านี้นะครับก็จะเดินไปแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเดินทางไปทางที่ศึกษาธรรมชาตินะครับซึ่งจะมีระยะทางที่ไกลกว่าเล็กน้อยนะครับเพื่อไปศึกษานะครับว่าเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติเนี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับมีอะไรให้เราได้ชมบ้างนะครับ
นี้ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติสะพานสลิงนะครับ ก็เป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่เราสามารถจะเดินไปน้ำตกได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่จุดที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีลำดับในการเดิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และก็แปดนะครับ ซึ่งเอ่อเราก็จะไปถึงน้ำตกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางไป ตามเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้นะครับเป็นสะพานแขวนนะครับลวดสลิงนะครับ โอ้ผมมาผิดที่แล้วนะฮะตรงนี้เอ่อเป็นสิ้นสุดนะครับ อันนี้อาจจะเป็นภาพวิวมุมสูงนะครับ ที่เป็นวิวมุมสูงเดี๋ยวเราต้องลงไปด้านล่างนะครับ เดินมาผิดทางนิดนึงนะครับ
ถัดจากทางที่เราเดินไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีทางเข้านะครับ ซึ่งเป็นทางลงไปสะพานลวดสลิงนะครับ
โอเคเราถึง สะพานแขวนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งสะพานแขวนนี้นะครับก็จะข้าม ลำน้ำลำธารนี้นะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีจุดเยี่ยมชมนะครับ สถานที่ธรรมชาตินะครับ แต่ละจุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ละจุดจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็น ลำธารนะครับที่ไหลมาจากน้ำตกตาดโตนนะครับ ซึ่งดูตอนนี้นะครับเป็นช่วงเดือนเมษาน้ำก็ยังน้อยอยู่นะครับ หลังจากเราออกจากสะพานมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางลาดชันนะครับ แล้วก็เดินขึ้นมานะครับ ก็จะมีป้าย บอกนะครับ น้ำตกตาดโตนอีก สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราเดินต่อไปเลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรากอันทรงพลังนะครับ ก็จะเป็น รากที่ดูแปลกตานะครับ เป็นรากต้นไทรนะครับ เกาะกับก้อนหินนะครับ มีก้อนหินอยู่สองก้อนเนี่ยนะฮะ ก็จะยึดเกาะอยู่ที่ ก้อนหินนะครับ ก็ดูแปลกตาดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปไป จุดถัดไปนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างของสำหรับเส้นทางนี้นะครับ เรา มาเดินทางช่วงเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งเป็นฤดูร้อนนะครับ ก็น้ำก็จะน้อย แต่ก็ อากาศก็จะอบอ้าวสักนิดนะครับ แล้วก็ภาพบรรยากาศสองข้างทาง ซึ่ง เส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้ก็จะดูแห้งแล้งไปสักนิดนึงนะครับ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ บอกว่าเส้นทางหลักนะสามร้อยเมตรนะครับ แล้วก็เส้นทาง ศึกษาธรรมชาติเนี่ยจะเดินไปถึงน้ำตกตาดโตนเนี่ยก็ใช้ประมาณสักห้าร้อยเมตร ผมก็เลยลองนะครับ ขึ้นมาเดินดูนะครับว่าเส้นทางนี้จะเป็นอย่างไรเพื่อที่จะมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มาจุด สถานที่สำคัญอีกอันนึงนะครับ ซึ่งจะมีป้ายบอกนะครับ ก็จะเป็นอะไรนะฮะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า ป่าเต็งรังนะครับ ก็คือณจุดของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นป่าเต็งรังนะครับ เดี๋ยวไป จุดถัดไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกป้ายนะครับ ก็จะเป็นอะไรนะฮะ จุดนี้ก็บอกว่าราหรือตะไคร่น้ำกันแน่ เออไม่เห็นเลยนะฮะ เออเพราะว่าตอนนี้มันเป็นฤดูร้อนนะฮะ ก็อาจจะ เออ ก็จะอาจจะ ตายหมดแล้วนะฮะ แต่ก็จะมีร่องรอยอยู่นะฮะ ก็จะเห็นนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นดวงๆนะครับ ก็มีร่องรอยอยู่ครับ เมื่อสักครู่มันก็จะเป็นราหรือไรเคนนะครับ ซึ่งก็สามารถจะพบเห็นได้ที่ เขาลูกนี้นะครับ ผมไปอุทยานแห่งชาติไซ ทองมานะครับ ก็จะมีลักษณะเออราหรือไรเคนก็คล้ายๆแบบนี้นะครับ ระหว่างเดินทางมานะครับ ก็จะมีศาลาให้พักเหนื่อยด้วยนะครับ เป็นศาลาไม้นะครับ ตรงนู้นก็มีอีกจุดหนึ่งนะฮะ สำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ แล้วก็เสียงผู้คนนะครับ กำลังเล่นน้ำอยู่นะครับ นะครับ ภาพทางหน้านี้แหละฮะ เราก็ใช้เวลาเดินทางก็ไม่นานนะครับ ที่จะเดินตามเส้นทางนี้ แต่เส้นทางนี้เดินค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ เนื่องจากเป็นเส้นทางที่เอาไว้ศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็ยังไม่มีการปรับปรุงทางเดินดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้ามาทางปกติก็จะเป็นทางที่ถนนนะฮะ ลาด ปูนนะครับ เป็นถนนซีเมนต์ปูทางคอนกรีตเรียบร้อยเดินง่ายนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็สิ้นสุดทางเดินของการศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็ จะ มาออกตรงบริเวณน้ำตกเลยนะครับ นะครับสำหรับบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณน้ำตกตาดโตนนะครับ ซึ่งเป็นต้นน้ำตก ที่ไหลผ่าน ลำน้ำที่เราเดินสะพานผ่านสะพานแขวนเมื่อสักครู่นี้นะครับ น้ำตกก็มีเสียงดังกังวานนะครับ น้ำก็ปริมาณน้ำก็มีพอสมควรนะครับ สามารถที่จะมาเล่นน้ำได้นะครับ แล้วก็ เราเนี่ย สามารถจะเล่นน้ำทั้งด้าน ใต้น้ำตกนะครับ ซึ่งจะเป็นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นน้ำด้านบนของน้ำตกได้นะครับ ซึ่ง ด้านบนเนี่ยก็ได้รับความนิยมนะครับ อของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะมาเล่นน้ำด้านบนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเด็กๆนะครับ น้องๆนะครับ ก็มาเล่นน้ำในช่วงปิดเทอมนี้นะครับ ก็ผู้ปกครองก็จะพาน้องๆเนี่ยมาเล่นน้ำนะ น้ำตกแห่งนี้นะครับ ก็ สำหรับน้ำตก ตาดโตนนี้ก็เป็นที่นิยมแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมินะครับ ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยชอบที่จะมาเล่นน้ำนะ น้ำตกแห่งนี้นะครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศของ นักท่องเที่ยวนะครับ ที่เป็นเด็กๆและผู้ปกครองนะครับพาบุตรหลานมาเล่นน้ำนะครับณด้านบนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเล่นน้ำค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้น้ำนะครับก็จะไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ทำให้ เรานะครับมีความชุ่มฉ่ำได้เช่นกันนะครับ สำหรับการที่จะมาจับจองที่นั่งดูบุตรหลานเล่นนะครับ ก็สามารถที่จะนั่งได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะมีทางด้านซ้ายมือของผมนี้นะครับ แล้วก็ใต้ต้นไม้นะครับ ของมุมนี้นะฮะมุมขวามือนี้นะฮะก็สามารถที่จะมานั่งรับประทานอาหารดูบุตรหลานเล่นน้ำได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็น วิวด้านล่างนะครับ ที่มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราไปสำรวจด้านบนกันนะครับ ว่าด้านบนจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะครับ เนื่องจากเรามาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ อาจจะยังไม่เห็นนะครับว่าด้านบนเนี่ย เขาอุทยานแห่งชาตินี้นะครับ เขามีการเตรียมอะไรไว้บริการนักท่องเที่ยวที่จะมาเล่นน้ำที่จุดนี้บ้างนะครับ โอเคไปกันเลยนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เราก็สามารถจะเดินข้ามได้นะฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นหินนะครับ ซึ่งหินที่นี่ดีมากเลยนะครับ ไม่มีตะไคร่น้ำที่จะทำให้เราลื่นได้นะฮะ ก็จะเป็นหินสักๆนะครับ สามารถที่จะเดินได้แล้วก็ทำให้เราไม่ลื่นนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปด้านบนนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นบันไดปูนเดินขึ้นง่ายนะครับ ด้านบนนี้ก็สามารถที่จะมาปูเสื่อรับประทานอาหารได้นะครับ ก็เขาจะให้เรานะครับ ปูเสื่อไว้ด้านบนนะครับ ไม่ไม่ให้ไปปูเสื่อข้างๆริมน้ำนะครับ ก็จะมีนะ นักท่องเที่ยวนะครับปูเสื่อไว้ที่ด้านบนกันนะครับ เนี่ยครับเขาจะมีป้ายนะครับ จุดรับประทานอาหารณจุดบริเวณตรงนี้ นะครับ มีศาลานะฮะ ไว้ให้นักท่องเที่ยวมา ชมนะครับ บรรยากาศ ที่น้ำตกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิวณจุดตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิว ของน้ำตกนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีคนเล่นน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนย้อนเดินย้อนไปนะครับ เพื่อให้ เพื่อนๆได้ชมว่า นอกจากด้านล่างที่มี การเล่นน้ำแล้วนะครับ ด้านบนเนี้ยจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินย้อนมา สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมารีวิว สถานที่ต่างๆบนน้ำตก ตาดโตนนี้นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับ ถ้าเราเดินเข้ามาจากเส้นทางปกตินะครับ ก็จะเป็นทางที่ ลาดยางนะครับ ยางมะตอยเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีทางเดินค่อนข้างจะง่าย แต่ละจุดก็จะมีที่นั่งพักนะครับ สามารถพักได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านสวัสดิการนะครับ ที่อุทยานเตรียมไว้ให้นะครับ ซึ่ง ใน ร้านสวัสดิการมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะฮะ นะครับสำหรับร้านสวัสดิการก็จะมีของขาย ทั่วไปนะครับ เป็นขนมขบเคี้ยว เป็นเครื่องดื่ม เป็นชากาแฟนะครับ สามารถที่จะมา ใช้บริการได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไป อีกนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับก็ บ่ายสามแล้วนะฮะก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะทยอยเดินทางกลับกันแล้วนะครับ โอเคนะครับณจุดตรงนี้นะครับก็จะมี ลานกางเต็นท์นะครับ สามารถที่จะมากางเต็นท์ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็นเส้นทางไปลานกางเต็นท์แล้วก็บ้านพักนะครับ โอเคนะครับ ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็จะมีห้องน้ำไว้ให้บริการนะครับ ก็ใครเล่นน้ำเสร็จก็สามารถที่จะมาอาบน้ำได้ตรงนี้นะครับ ด้านในก็จะมี ห้องน้ำแล้วก็ ห้องอาบน้ำด้วยนะครับ ซึ่งอุทยานแห่งชาตินี้นะครับ ก็ไม่ไม่อนุญาตให้นำแอลกอฮอล์มานะครับ หากตรวจพบก็ ต้องเอามาทิ้งณจุดตรงนี้นะครับ เดินเข้ามาด้านในสุดนะครับ ก่อนที่เราจะลงไปที่น้ำตกตาดโตนนะครับ ก็จะมีป้ายน้ำตกตาดโตนนะครับ อุทยานแห่งชาติตาดโตน จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็มาสามารถเราก็สามารถที่จะมาเก็บภาพ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้นะจุดตรงนี้นะครับ สำหรับด้านบนนะครับ ก็มีความร่มรื่นมากนะครับ ทางอุทยานก็มีการ เตรียมสถานที่โดยการปูหญ้านะครับ เขียวขจีณจุดบริเวณนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วมีความร่มรื่นแล้วก็ ร่มเย็นไม่ร้อนเลยทีเดียวนะครับ โอเคเราก็เดินมาด้านในนะครับ ก็จะเป็นทางลงเมื่อสักครู่ที่ผมได้ขึ้นมานะครับ ก็จะเอ่อเป็นทางลงที่จะไปเยี่ยมชมน้ำตก ตาดโตนนะครับ ซึ่ง มีความสูงถึง หก เมตร กว้าง สี่สิบ เมตรนะครับ ยาว ตลอดลำห้วยนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านบนที่มีนักท่องเที่ยวนะครับ มานั่งรับประทานอาหารนะครับดูบุตรหลานเล่นน้ำนะครับณจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ คอยให้ความช่วยเหลือและคอยเตือนนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เป็น อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นเส้นทางปกตินะครับ ที่เราเดินลงมานะครับ ก็จะเห็นมุมด้านนี้นะครับ ก็ ดูแล้วนะครับ ก็ร่มรื่นชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำนะครับ ก็ ดูแล้วทุกคนนะครับ มีความสนุกสนาน ที่ได้มาเล่นน้ำณน้ำตกแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมด้านล่างนะครับ อของน้ำตกแห่งนี้จะมีมุมอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับด้านนี้นะครับ ก็จะมีสะพานนะครับ เดินลงไปด้านล่างนะครับ แต่ก็จะมีเป็นชั้นหินนะครับ ให้เราเดินลงไป อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านล่างกัน แล้วก็ถ่ายภาพนะจุดบริเวณตรงนี้นะครับ ณจุดตรงนี้นะครับ ก็มีผีเสื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ เกาะอยู่แล้วก็บินอยู่นะครับ ก็จะเกาะอยู่ที่พื้นหินนะครับ ก็จะมีผีเสื้อเต็มเลยนะฮะ บินไปหมดเต็มไปหมดเลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นผีเสื้อพันธุ์อะไร นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างที่เราจะลงนะครับ เราก็จะลงผ่านบันไดไม้นี้นะฮะลงไปด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นมุมด้านล่างนะครับ ก็จะมีป้ายฟันหลงวันสงกรานต์ ปีใหม่ไทยค่ะนะครับ ที่น้ำตกตาดโตนนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นป้ายที่เตรียม ไว้ให้นักท่องเที่ยว ไว้ให้นักท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพเบื้องล่างนะครับ ก็จะเห็นว่ามีน้องๆมาเล่นน้ำณจุดตรงนี้ แล้วก็ณจุดตรงนี้ผมคิดว่าน้ำค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะครับ ใครมาเล่นน้ำนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็บริเวณจุดนี้นะครับ ก็จะมีโขดหินเยอะแยะมากมายนะครับ เต็มไปหมดเลยครับ เป็นหินก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็จะมี น้องๆที่มาเล่นนะครับ ตามน้ำไหลตามซอกหินพวกนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะมาเล่นน้ำตรงนี้ได้แช่น้ำเย็นๆณจุดตรงนี้นะครับ ซึ่งใต้ร่มเงา ด้านนู้นนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะฮะมาปูเสื่อทานอาหารนะครับ ฟังเสียงน้ำตก ที่กระทบกับ พื้นน้ำนี้นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้มาท่องเที่ยวที่น้ำตกตาดโตนนะครับพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งหนึ่งของจังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เราก็ได้พาเดินไปที่ศึกษาทางธรรมชาตินะครับ ของน้ำตกตาดโตนนี้นะครับ โดยมีระยะทางประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ แล้วก็มาชมสถานที่น้ำตกนะครับ ที่เราสามารถที่จะมาเล่นน้ำได้นะครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ทางอุทยานเตรียมไว้ให้เราก็ได้ไปดูมาแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ